กูเปิดสามกล่องกูเปิดสอง
เลือกเลย
ไอโอมไอโอมไม่หมดเลย
โอเคพี่ได้เริ่มหลัง
อ่ะพี่หรือผม
ใช่กูมีโอกาส
เองเริ่มก่อนเพราะเองเปิดได้คนที่เป็นคน
กูว่าไม่น่ารอดหรอก
แล้วไปกัน
ครับ
เขาเดิน
แล้วมีร้านเด็ดไงมีร้านอะไร
พี่เริ่มหลังพี่เริ่มหลังลืม
จัว ไลเยนเบิล
อาจจะได้เพราะว่า ร้านเขาก็มีพีเอส เราเล่นก็มี
จบไปแล้ว
มีหมดเลยแย่หมด
ไล่
กูว่ามันก็ได้ไงกูว่าได้
วิเชีย
ไม่สั่งของออเดอร์หรือเปล่าถ้าสั่งออเดอร์มาไม่รอด
ถ้าแต่ว่าไม่ต้องมี
ผ่าน
แต่อย่างว่า เรียงคนละกล่องไม่มีอะไรมา
น่าจะถ้ามี
เยลโบตัวเลยครับชาร์จ2ติดทิกเกอร์ได้จวดหนึ่งไม่มีทิกเกอร์
มีแค่สามกล่องเอง
เขาต้องเคลียร์ในร้านก่อน
ตีแวนเลย15
เข้า รอนี่เกอร์พลังบรรยากาศ แต่แนนรอ ไป ข้อเปิด5 3 มือหนึ่งใบ ผ่าน
แวนจัว ไลท์ครับโปรเทควัน
ของใหม่ไม่รอเดี๋ยวแม่ง แม่งปิดแน่เลย
ทำอะไรมากไม่ได้สักเลย
เป็นแค่นี้เปล่า
ข้อ แบทเทิลเฟสครับฐานะบวก5,000ตีเลย มันจะเป็น12 17 12 17บวก6,000เป็น23 23กัน
เข้าเลย
ไม่มีทิกเกอร์
มาเมนเช็คไม่มีทิกเกอร์
ตีครับผม2สูงกว่าโซชาร์จบวก5,000 18แวนการ์ด
18มาให้15,000
จบเสร็จแล้ว
แตนแอนรอ ไปบรัน ฟอสวัน สกิลคาร์บัสหนึ่ง โซบัสหนึ่งเปลี่ยนแปลงผลทิกเกอร์ของคีและฮิว
5
คอ
โอ้
คอ
แรง
คอสกิลโซบัสตัวเริ่ม ขอดูใบบนสุดหน่อย
ทิ้งพลัง
บายเลย เอาไว้นี่แล้วกัน
5
บายบายบาย
เลือกขอการ
มันบายง่ายก็ดี
20,000เฮ้ยขอการ40,000เลยเหรอ
Battle Phase
ดูพลังคนละ
21,000โจมตี van เลย
ตัวนี้มันจะตีออกเท่าไหร่
คนนี้จะบวกตัวละหมื่น
20,000เข้าเลย
หยิบไอ้นั่นให้หน่อย ทวินไว้
ไลท์
หยิบไอ้นับพลังอะ
สองตัวไลท์ครับ
อยู่ตรงเคาน์เตอร์
damage check
ไม่มีอะไร
ไม่มี trigger
คนนี้จะ
อยากให้ไลท์
23,000 31,000โจมตีแวนการ์ด ขอบคุณครับ
31,000 32,000ครับ
มา สบายเลยสบาย
33,000แวนการ์ด
เข้าเลย ไม่มี trigger
ผ่านแล้ว
เอามาสกิล
stand จั่ว
เดี๋ยวมา
ride Protect One
เหมือนกัน นี่ไง
เช็ค4ไดนะเทอร์นี้
สี่ได้ซะด้วย ลงครับเปิดห้าสาม
ไปบวก2ได
สองสามสี่ห้า ลง
15,000วันก่อน การ การสกิล วัดเอ้ย อีกฝั่งลืมคาว เนี่ยมันก็ถ้าบวก 15,000แล้วยังไงก็ต้องใช้
ใบนี้แล้วกัน
พีจี พีจีบวก
ขึ้นมือทิ้งมือหนึ่ง
วัดสองใบ
ทิ้งตัวมันเอง
จุดการ์ดหนึ่งใบพีจีหาอะไรบวกครับ
เลส ใบนี้ครับเข้าตัว แปด
พลังไม่ใช่เขาเป็นใบหนึ่งใบ จีโซนเก็บหนึ่งใบ
ลงเลย ไม่บวกหมื่นครับ
โดดหมื่นบวกหมื่น
battle phase
จะบวก5,000
แถวหน้าบวก8,000
ตีที่3,000เสือทั้งสองใบ
แล้วก็3,000บาทเลย
โอ้ยอะไรดอทิกเกอร์ พลังลดพลังข้างนี้จุดการหนึ่งใบ
แถวหน้าบวก8,000
โอเค
โอเวอร์ทิกเกอร์
ตี van
โอเวอร์พลังข้างนี้
สามสูงกว่าไอ้สองสูงกว่า soul charge บวก5,000จะเป็น
แล้ว ก็ แล้วก็
8 16 16 21 vanguard ครับ
ดอทิกเกอร์
ต่อย
อัตติงเดนิส
vanguard ตีสกิลเคาน์เตอร์บาร์ ลุกตัวนี้ครับ อันนี้จะตี12 8 9 10 20 20แวนการ์ด
เข้าเลยเช็ค4ได้
4ได้ 2 3ฮิว
ยิง1 damage trigger ใบที่3ขึ้นไปจะไม่ขึ้นมือจะลงจะ
พลังให้ได้ใช่ไหม
ได้จะต้องนำลง drop แทน
พลังให้ ไม่ข้างนี้นะ
ยิงอีก dam หนึ่ง
ที่
ไม่มีคีย์ด้วย van ไม่ได้คีย์ด้วย
อันนี้ลงต่อ
แล้วจะถูกส่งลง drop เพราะเป็นใบที่3ขึ้นไป
นับโซ่
รอสมาร์ทเกอร์อ๋อ damage check นี่คีย์พอดีพี่เลยไม่โดน damage
โอ้พระเจ้า
เนี่ยดูออนดีไปหน่อย แต่เบิ้ลฮิวให้พี่ด้วยยิ้มเลย
เราดันเป็นฮิวซะด้วยสิ ซัดแวนเลยดีไหมซัดข้างนี้ดีกว่า
เท่าไหร่
อันนี้16ปิดโซชาร์จก่อน16 26 26บวกอีก8,000เป็น34มันครับเฮ้ย34ดีป่ะ
38,000 บวกหมื่นใน turn คู่แข่งด้วย
ที่แวนเลยแล้วก็มีโซ่10ใบแล้วเอาเดกาเข้าโซ่จุด2จะเป็น22,000 30แวน
30ตีแว่น 30 30 30ให้ควิกคิวแล้วกัน 33,000
โอเคครับ
เฮ้ยยังบวกอยู่เขาพี่
อ๋อยังบวกอยู่
ใช่บวกตลอดถ้าพี่ยังอยู่ stand and draw ride รันลิงเกอร์ force one รันลิงเกอร์ skill counter blast หนึ่ง เปลี่ยนแปลงผลของ trigger ทุกใบอิฮิล draw แล้วก็ front
ครับผม
เลือกลงไป เลือกคนนี้ลงไป ลงคนนี้ battle Phase มันจะ14 22,000เอ้ยเออถูกแล้ว22,000
22,000 42,000แล้วก็ 5,000
โอเค
มิด
วีไลเฟิร์สคนนี้บอกหมื่นถ้าเช็คได้ถ้าเราเคาะ second check ไม่มีอะไร30,000สี่คนนี้
คนนี้เข้าเลย
อันนี้33,000 41,000 Vanguard
อันนี้ขอ protect ครับ ทิ้งเป็น อันนี้แล้วกันเยอะนะ
ผ่านแล้ว
มี protect ให้2 Stand and Draw ไม่ไรครับ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่51ดิเพราะว่าให้พลังข้างหลังไป
นี่ครับ
21 21 31 41 51 61
เอาไปนี้เข้าส่ง
อืม
ปุ๊บขอทับ ขอ MM skill MM คว่ำหนึ่ง กับคิลเลอร์เทลครับ เอาจากกองหรือหลุมไม่เกิน3ที่ชื่อเหมือนกับตัวที่ก๊อปอยู่ โอ้โทษครับ
ไม่เยอะเลย สองกอง
แล้วก็หลุม คิลเลอร์เทลครับเดฟตัวเอง เอาแดมเข้าสู่ จากนั้นท็อปแปะคว่ำ แล้วก็ถ้ามีตัวมัน3ใบในโซ่สแตนแล้วก็หงายแดมหนึ่งครับ
ว้าว ของง่ายเดียว
ก็ มีโซ่10ใบขึ้นบวกหมื่น10ใบขึ้นบวกหมื่นเหมือนกัน
เล่นนี้หน่อยเดี๋ยวต้องมาม่ากินก่อน
2 4 12 14 15ใบ battle phase ครับผมแถวหน้าบวกไป15,000
แรงจัด
แล้วก็2ตัวนี้จะบวกตัวละหมื่น โอเค ครับผม ตีเลย12 22 32,000 32,000 37,000 37,000ตัวนี้บวกอีก5,000เป็น42,000 42,000บวกอีก8,000เป็น50,000แวนการ์ดแล้วก็เอาไปนี้เข้าสู่ การ์ด2ใบ
50,000 50,000 50,000 ไปประกัน ที่ได้ออนิเกอร์ผลทั้งหมดในแวนการ์ด
จากนั้นใบนี้ตี เอาใบนี้เข้าโซครับจั่วการ์ด2ใบ อันนี้จะตีออกที่12 22 32,000 37,000แวนครับผม
37ตอนนี้ยืน24 25,000ป้องกัน intercept ตอนนี้จะ39แล้วก็คนนี้เมื่อ intercept van เป็นซากดาวเคราะห์ขอดูหน่อย เอาไว้ที่เดิม ที่เดิม มือกี่ใบอ่ะ
3 4 5 6ใบพี่
6ใบ ไว้ที่เดิม
ตีครับ skill มาตีคว่ำหนึ่ง ลุกหนึ่งตัวมี soul 13ขึ้นลุกได้2ตัวครับ จะเป็น18 28 28 32 เฮ้ยถูกป่ะ
เข้าเลยเข้าเลยครับ
เฮ้ย32เฮ้ย33นี่หว่า
นับก่อนก็ได้
33เข้าเลยใช่ไหมพี่
22 27 3
4ได้ พลังให้
คีแวนก็จะถูกลบ
2 3 4
ไม่มีอะไรนี่ไม่โดน damage
โอเค แล้วก็ไป2ขึ้นมือ ผมนับก่อนครับ วันนี้ตีแวนไม่กดเทคครับ12 22 32 37เท่าเดิม
37
แล้ววันนี้เหรอ แล้ววันนี้เหรอ
คนนี้เท่าไหร่
มากกว่า11,000 47ครับ
47 24อ่ะการ์ดได้ชิว20,000คนนี้บอกถ้าการ์ดถ้าเข้าสู่ช่องการ์ดแล้ว ในการโจมตีครั้งที่4ได้มากกว่าของเธอจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ตีครับ 47,000 ตีที่แวน
ยอมแพ้
17,000
เฮ้ยยอมแพ้ว่ะ
17,000 47,000เมื่อกี่ใบตอนนี้
เจอด่าอะไรก็ไม่
2 4 6 8ใบ
ยอมแพ้ว่ะ ไม่มีคนมาเสนอไอ้เหี้ย มีคนเสนอเรียกแมวอะไร
อ่ะคอไปป้องกันก่อนเหมือนเดิมจั่วหนึ่ง
แมว
แล้วก็ปล่อยเลย
เบิร์ดไอ้เหี้ย
รอนิเกอร์พลังมันกัน
เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยลูเรโนอ่ะสีชมพูอ่ะ
จบ turn ครับผม
นี่มันต้องเล่นออเดอร์เพลงอ่ะของเพลงของฮิปฮอป
Stand and draw
แล้ว
อ๋อ
ไม่มีอะไร
รู้สึกว่าแบบแม่งยากนะ
กูสาห์ได้ไม่เล่นเลยดีกว่าเนี่ย
อยากให้แม่งวน จังอ่ะ
one skill counter blast หนึ่ง
นี่คุณเมียต้า
เปลี่ยนแปลงผล trigger
ที่เด็ดเลย
นี่ก็หายไม่ได้
อยากเล่นเรียนนอน
กูต้องรอดไปถึง กูต้องรอดไปถึงมีซันเดสนั่นแหละ
ตั้งสุดท้าย บูทห้าตัวพี่
เหลือกี่ใบนะตอน
ใช่
8ใบพี่เอ้ย 2
8 ใบ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลุกมารอบหลังเลย มันเบาอ่ะลุกมารอบหลังแม่งเบาเกินไอ้เหี้ย
เบาเช่เลยนะเว้ย
แค่นี้แหละ
มึงไม่ได้ทิ้งอีดอก18,000แล้วนะไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ย
22,000ตีแวนเลย
เนี่ยต้อง
โปรเจกต์ครับทิ้งเป็น
แม้กูไปหา ลุกเปิดเล่น
Critical Trigger
ไลท์ ฟัน
มีโอ้ยสัส
ฮีทริกเกอร์ดูหนึ่งดาเมจ
นี้ได้
พลังให้ คนนี้
รวย ต้องรวยก่อน
ตีแรงซะด้วย
ตอนแรกเลย เออราคาลงแล้วเหลือหลักพันแล้วอ่ะ
มือมี 6ใบ
5,000 6,000
ขอดูหน่อยนะ
จะเหลือ6,000 จริงเหรอวะไอ้เหี้ยกูว่าแม่งไม่เหลือหรอก
6ใบ
มึงไปดูไอ้เหี้ยตอนนี้ตลาดอ่ะมันหน้าก็มีกูด้วย
เด็กเหลือเท่าไหร่
พันมัน
ตีไปซื้อใหม่แม่งมาแล้ว
อ่า 2
ตีมาหมดเลยเว้ยของดีอ่ะ
7 8 ใบพี่
เหี้ยอะไรแม่งมีของ
8 ใบ
ไม่มีของเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เข้ากูสองใบ
23 33,000 41,000
แล้วแค่
ตีเลย
จ้า
23 43,000ตีข้างเหมือนกัน
เข้า
ผ่านแล้ว
สแตนจั่ว
จ้าสอง ทิ้งได้เลย
มือเท่าไหร่ครับพี่
มือมี 6 ใบ
หมื่นเดียว
ลงครับเปิดหน้า3 2 5ไม่เจอ
ชาร์ฮอตแวมพี
เลยก็ต้องปล่อยแล้ว
อืม
เปิด
โอ้เมื่อกี้ดีไว้
ปล่อย ปล่อย
เด็กจะหมดแล้วสินะ เช็ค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 
5อาจจะเช็คดรอแต่ก็ต้องทิ้งมือไงไม่ต้องกลัวหรอก
ต้องการพลัง
เช็คดรอก็ทิ้งมือ
ลงครับ
แรงซะด้วย
เดฟ
แล้วก็จะต่อไลฟ์
ไปนี่เข้าโซ่
จะไม่โง่ แล้ว
พอครับไม่กดเทค
อืม
แบทเทิลเฟสเลย 2 4 6 8 10 12
มีอะไรก็ถาม
นะ
14 16 18บวกแถวหน้าไป18,000
แรงซะด้วย
ได้
5แล้วก็ 3,000
3,000 เลย
ไอ้โรถที่ไม่มีทางเปิดไม่มีกล้ามนะ
แล้วก็ตัวนี้บวกอีก 18,000
กูบอกแล้วให้ใส่แมสจริงไอ้สัตว์อย่าใส่ในโน้น
ไม่สำคัญว่ามันจะโดนหรือไม่โดน
แรง
เอาว่านี่มันโง่อะ
โอเค ตีเลย นี่ครับผม9 19 27แวนการ์ด
อันนี้โยน
29
อันนี้เอานี้ดีกว่าให้มันเท่ากันหมดอันนี้โยน
ตีครับผมตัวนี้ตัวมันจะยืน 15 20
5,000 ทำได้สองที
23 23บวกอีก3,000เป็น26 36 36บวกอีก5,000เป็น41 41แวน
11,000
อันนี้โยนไปสองรอบ20,000
34,000 44,000
ได้20,000อันนี้ 25,000 20,000เหรอวะ
ตีครับผมความหนึ่ง
สองหน้า มันมีใบบวก5,000
ลุก12 22 30แวนการ์ด4ได้
ห้า
เข้าเลยมา
โยน5,000 20
พลังให้
อ้าวไม่โดน damage อีกแล้ว
ข้างนี้
เช็คคีพี่ก็ไม่โดน damage แล้วดิ
พลังให้ข้างนี้
โดนลบคีไม่มีอะไรแล้วแต่ใบนี้ต้องทิ้ง ไม่ไปเฉพาะ trigger เฉพาะ trigger
พอจะว่าที่ใช่
เฉพาะ trigger เช็คบอร์ดก็เอาขึ้นมือ
ธรรมดาก็แรงนะ
พี่ไม่โดน damage อีกแล้ว
ไม่โดนอีกแล้วอันนี้ตีแวนเลย
จับแบบมีออนไลน์
20,000 30,000 39,000 สี่เอ้ย39,000บวกอีก8,000 47,000แวน แล้วก็เอ้ยบูทด้วยลืมไปเลย
คนนั้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้แรงอยู่นะพี่ ก็เท่าเดิมเลย เป็น30 30 36 41
8 41
อันนี้17 27 37 47 57 60รวมบูทด้วย
แรงจัด ปล่อยเลย ที่พลังแว่น
41แวนการ์ด
ตอนนี้ยืน24 ฮิว trigger 44,000
โอเค จบเทิร์นครับ
Stand and draw Ride บรอนลิงเกอร์เมื่อกี่ใบ
2 4 6 7ใบ
มี protect ไหม
มีไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มีก็อ่ะนี่เลย
ใบนี้ยืน23เลยพี่
ตี van เลย เหรอ skill ก่อนรัฐบาลหนึ่ง
อ่า
เปลี่ยนแปลงผล trigger ของคู่แข่ง
สอง กิวลบ
24 32,000ตี van เลย
โอ้ ทิ้งเกตหนึ่งครับ PG พี่
twin drive draw trigger พลังให้คนนี้ ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเช็ค มีอะไร มือกี่ใบ
5ใบ
5ใบ ชื่อ 23 33 41,000ตีคนนี้
อืม นี้จะเป็น 23,000 15 20
ไปมันเป็นสามมือเสร็จ
18 23 33 43เท่าไหร่นะพี่
ตอนอะไร
41,000
โอเค43ครับ
43ตีคนนี้
30,000 43 30 48เกินละ
ผ่านแล้ว
สแตน
5
เอาไงดี
แดงเข้า ได้ละ
ไม่นี่เด้งครับ อันนี้เข้าสู่
พลังเงิน
อ๋อ
30,000 บวก
ข้ามหนึ่ง
5,000 35
ใบนี้เข้า ใบนี้ขึ้น รับแปดพัน ก็
ทำโซซะแล้ว แรงจัด
เดี๋ยวแล้วได้เป็นซากเลย
4
คนรับนี่
10 12 14 16 18 19
โหนอี มันต้องโอนแล้ว
2 18 38ก็น่าจะเอาใส่ตัวนี้เลยแล้วกัน
มันต้องไปชาติก่อนค่อยกลับไปดีๆวะ
มันจะเป็น 19 แล้วก็ 18 38 20 30แล้วก็
อะไรวะ
5โอ๊ย
ออเดอร์
8ใช่
ออเดอร์
ผมบวกเลยอย่างนี้แล้วกันเพราะแวนน่าจะตีไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
20 ที่มีพีจีใบหนึ่ง
ไอ้ กดแรงก็ไม่ได้เรียก
5,000
หลังจากนี้นะครับก็ไฟล์วิดีโอเสียก็ต้องขออภัยด้วย ซึ่งฝั่ง Dark เนี่ยการ์ดในกองเขาจะเหลือแค่1ใบนะครับเหลือแค่ใบเดียว แล้วก็ rear guard อ่ะจะพลังโจมตีสูงมาก ซึ่งฝั่งลิงก์จะมี PG 1ใบนะครับดังนั้น PG ฝั่งลิงก์ก็จะป้องกัน rear guard ไป1เลน ส่วนอีก1เลนอ่ะพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ ป้องกันไม่ไหว ก็เลยทำการ damage check ก็คือไม่ป้องกันนั่นเอง ส่วนลิงก์ก็ง่ายๆครับก็แค่ล้านฮิว <laughs> แค่ ก็แค่ล้าน heal นะครับฝั่ง heal ฝั่งลิงเนี่ยก็จะล้าน heal ไปแล้วก็ทำให้ Dark นี่แบบจบ turn ไปอย่างน่าเสียดายเนาะแล้วก็ stand and draw แล้วฝั่งลิงก็จบ turn ไปทำให้ Dark เนี่ยจั่วขึ้นมากองหมดนะครับแล้วก็เลยแพ้ในเกมนี้ไปเนาะเป็นที่น่าเสียดายนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะเสียดายจริงๆที่ช่วงท้ายมันโดนตัดไปก่อนนะครับเนี่ยเสียดายจริงๆก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ามาถ่ายให้ดูกันใหม่แล้วกันเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเราได้นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้า